ฝากกดติดตาม กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ให้ลุงตั่นด้วยนะครับ
สวัสดีครับพี่น้อง FC ที่น่ารักทุกท่านนะครับ เจอกับลุงตั่นคนบ้านนา ชาแนลอีกเช่นเคยเนาะ วันนี้ก็ได้มานั่งนะครับ วิเคราะห์หวยให้กับพี่น้องได้รับชมกันเนาะ ก็เป็นการวิเคราะห์หวยรัฐบาลไทยนะครับ งวดประจำวันที่ 1 มีนาคม 68 เนาะ วันนี้ก็วันที่ 24 แล้วนะครับ อีกไม่กี่วันนะครับ ก็จะถึงวันหวยออกเนาะ ลุงตั่นก็เลยมาวิเคราะห์นะครับ งวดถัดไปเนาะ ว่ากลุ่มตัวเลขว่าจะไปในลักษณะไหนนะครับ งวดที่ผ่านมาเนาะ งวดวันที่ 16 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะครับ สูตรที่ลุงตั่นให้ไปเนาะ เด่นเนาะ เด่นลุงตั่นให้ไปเนี่ยก็มาอยู่หนึ่งตัวเนาะ คือมา 7 นะครับ ส่วนชุด 2 ตัวนะครับ ชุด 2 ตัวที่ลุงตั่นวางนี่ก็ถือว่ามาตัวเดียวเนาะ มาตามเลขเด่นที่เห็นนะครับ ก็ถือว่าหลุดไปเนาะ แต่ตัวเลขในตารางเนาะ ตัวเลขในตารางก็มีกลุ่มตัวเลขที่อยู่ในตารางนะครับ ก็ถือว่าท่านที่นำไปเป็นตัววิ่งตัวรูดเนี่ยก็อาจจะโชคดีกันเนาะ ก็ถือว่าสูตรนี้ก็ยังเดินนะครับ ส่วนงวดประจำวันที่ 1 มีนาคมนะครับ ลักษณะของสูตรจะเป็นยังไงก็ไปติดตามรับชม มาดูสูตรหวยรัฐบาลไทยนะครับ งวดประจำวันที่ 1 มีนาคม 68 นะครับ ก็หลักการเนาะ ในการวิเคราะห์สูตรเนี่ยนะครับ ลุงตั่นจะใช้วิธีการนะครับ ในการเทียบสถิตินะครับ แล้วค่อยเอามาหาผลลัพธ์เนาะ ได้ผลลัพธ์แล้วค่อยมาวางในตารางนะครับ แล้วค่อยเอามาวิเคราะห์เป็นชุดสองตัวสามตัวเนาะ หลักๆนะครับ ลุงตั่นจะใช้เทียบสถิตินะครับ ในการหาผลลัพธ์นะครับ ผลลัพธ์ที่วิเคราะห์ได้นะครับ ในงวดนี้เนาะ ลุงตั่นก็จะมาวางในตารางนะครับ แถวที่ 1 เนาะ แถวที่ 1 เนี่ยจะวิเคราะห์ได้ ตัวเลขที่วิเคราะห์เนาะ ก็จะเป็น 3 นะครับ ต่อมาเนาะ แถวที่ 2 แถวที่ 2 เนี่ยวิเคราะห์ได้ 8 นะครับ แล้วก็แถวที่ 3 เนี่ยได้ 7 นะครับ ต่อไปก็จะเอาไปบวกลบ 1 นะครับ เพื่อที่จะลงในตารางซ้ายขวาเนาะ ตัวนี้ 3 นะครับ 3 แล้วก็ 4 ฝั่งนี้เป็น 2 เนาะ แถวที่ 2 8 8 แล้วก็ 9 นะครับ ฝั่งนี้เป็น 7 แล้วก็แถวที่ 3 แถวที่ 3 7 7 แล้วก็ 8 เนาะ ฝั่งนี้ก็จะเป็น 6 นะครับ อันนี้ก็เป็นตัวเลขที่วิเคราะห์ได้นะครับ ในงวดนี้เนาะ ทีนี้ก็จะมาวางเลขเด่นเนาะ เด่นประจำงวดวันที่ 1 มีนาคม 68 เนาะ ก็จะมี 3 มี 3 มี 7 เนาะ มี 8 แล้วก็ 9 นะครับ ทีนี้ก็มาดูชุด 2 ตัวนะครับ ชุด 2 ตัวนะครับ ก็จะเริ่มจากตัวเลขที่มีลำดับที่น้อยขึ้นไปเนาะ เริ่มต้นที่คู่นี้เลยนะครับ ก็คือ 72 73 74 82 83 นะครับ 84 แล้วก็ 92 93 94 95 เนาะ ทีนี้มาดู 3 ตัวนะครับ 3 ตัวนะครับ ก็จะมี 683 นะครับ 793 882 884 872 เนาะ นี่ก็เป็นชุด 3 ตัว 2 ตัวนะครับ แล้วก็กลุ่มเลขเด่นเนาะ ที่วิเคราะห์ได้จากตารางนะครับ ตัวเลขในตารางก็ลุงตั่นก็จะเอามาจากสถิติเนาะ สถิติประมาณ 3 งวดนะครับ แล้วค่อยเอามาหาผลลัพธ์เนาะ ตัวเลขมาลงในตารางนะครับ พี่น้อง FC ก็มองเนาะ มองผลลัพธ์นะครับ แล้วก็กลุ่มตัวเลขที่ลุงตั่นวางไว้ให้นะครับ ถ้ามีความเห็นแตกต่างจากนี้นะครับ ก็สามารถจับชุดเพิ่มเติมได้นะครับ แต่ก็ให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วย ที่ให้ไปก็เพื่อเป็นแนวทางในการตัดสินใจนะครับ จากสูตรนะครับที่ได้รับชมไปเนาะ บางท่านนะครับสงสัยว่าตัวเลขในตารางนะครับลุงตั่นได้มายังไงนะครับ ก็คือการเอา ลุงตั่นจะเอาสถิติเนาะ สถิติจากงวดที่ผ่านมานะครับ ก็คืองวดประจำวันที่ 16 กุมภาที่ผ่านมานะครับ เอามาหาผลลัพธ์เนาะ โดยจะใช้รางวัลที่ 1 นะครับ เลข 6 ตัวครับ กับเลขท้าย 2 ตัวนะครับ เอาตัวเลข 2 ส่วนนี้นะครับ มาหาผลลัพธ์นะครับ แล้วค่อยเอามาวิเคราะห์นะครับ เป็นเลขเด่นนะครับ แล้วก็ชุด 2 ตัว 3 ตัวนะครับ ก็คืออธิบายให้พี่น้องได้รับทราบเนาะ ที่มาของผลลัพธ์ในตารางนะครับ ก็ที่ตามสถิติที่ผ่านมาก็ถือว่าเดินดีมานะครับ เพียงแต่ว่าการดึงตัวเลขมาวางเนี่ยอาจจะไม่ตรงตำแหน่งแค่นั้นเองนะครับ ก็ลุ้นต่ออีกงวดก็แล้วกันนะครับ ท้ายนี้นะครับ ลุงตั่นก็ขอขอบคุณนะครับ พี่น้อง FC ที่ติดตามลุงตั่นมาโดยตลอดเนาะ เหมือนเดิมนะครับ ลุงตั่นฝากกดไลค์กดแชร์ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ นะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ที่ลุงตั่นลงให้ได้รับชมกัน เจอกันใหม่คลิปต่อไป วันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ